ค่ะนี่คือ ปราสาทโคกเมืองนะคะดินแดนแห่งอารยธรรมของโบราณเนาะ ค่ะยโสธราได้มาลงพื้นที่นะคะเก็บภาพสวยๆให้ทุกท่านได้ชื่นชมวันนี้อาจารย์ยโสธราได้มาอธิษฐานขอพรต่อพระอวโลกิเตศวรแล้วก็ได้ลงพื้นที่สำรวจนะคะเพื่อการเขียนผลงานทางวิชาการนะคะได้นำภาพสวยๆมาฝากทุกๆท่านนะคะดินแดนแถบนี้สร้างขึ้นโดยพระราชอำนาจแห่งพระเจ้าชัยวรมันที่7นะคะแล้วก็ใช้ในการ บำบัดรักษาผู้คน มาหลายยุคหลายสมัยเหลือเกิน ศูนย์การแพทย์การบำบัดการรักษาและกระบวนการดูแล ตลอดจนถึงการแบ่งหน้าที่ก็เกิดขึ้นในยุคนี้นะคะ ที่เป็นรูปธรรม แล้วก็เป็นการสร้างโรงพยาบาลจนถึงมาเป็นโรงพยาบาลในปัจจุบันนั่นเองนี่คืออโรคยาสารหนองบัวรายอำเภอประโคนชัยจังหวัด บุรีรัมย์ทางขึ้นเขาพนมรุ้ง ค่ะวิดีโอจากดร.ยโสธรา ศิริภาประภากรกราบขอบคุณครับ